ว่าเป็นคงจริงที่มาหากินอยู่ในเมืองไทยว่ามีเมียรักชายลายลูกสาวรวยกันสองคน อีสวยทั้งคู่ อีหนูหน้ายง ยังไม่มีผัวสักคงหนุ่มหนุ่มติ๊กแจ ลูกสาวคงโต สวยโก้ไข่ไข่ก็รัก ว่าหักให้มันเลี้ยงเยกจากให้อยากให้มันเยกเก่งเหมือนแม่ อะลูกว่านางเจ๋งเยกเก่งลูกค้าติกแจ อยากให้มันเยกเก่งเหมือนแม่ กูจึงไล่หักเยกให้มัง
ตันตัน
ลูกสาวของเล็ก ว่าอยากให้เย็กไม้ลายเพราะตัวมันยังไม่ใหญ่ ว่าก็หนักใจเมืองกาญอีทีจากไม้ไว้ โอ้ยไม่เลยหักเย็กให้มันเอาไว้รออีกหน่อยเถอะนะ ว่าจะหักให้มันเย็กซิกแซก โซ่เงาเงาเงาแนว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  เย็กยิงเย็กแน่ต้องยกให้แม่ของมังเมียกัวเย็กไล่ทั้งวังแม่มังเย็กสะบักแหลง เย็กซ้ายเย็กขวาเย็กหลังเย็กหน้าเย็กหน้าซิกแซก พูดถึงเศรษฐกิจสมัยนี้นะครับใครมีเสื้อพุ่มเสื้อผ้านะฮะหากเย็กกันว่าดีแล้วบางคนเสื้อผ้าจักรแลขาดกางเกงเป้าขาดกางเกงหัวเข่าขาดตุกขาดเอาไปขายแลกขายไม่ได้นะครับเสื้อผ้าซื้อมาแพงๆเป็นพังๆนะครับจักรแลขาดหักเย็กจักรแลเย็ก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 เดี๋ยวก็ไล่เสื้อใหม่มาใส่กางเกงเป้าขาดหักเย็กเป้าเย็ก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 เดี๋ยวก็ไล่กางเกงใหม่มาใส่หัวเข่าขาดเย็กหัวเข่าเย็กเย็กเย็กตุกขาดเย็กตุกเย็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 ก เย็กซ้ายเย็กขวาเย็กหลังเย็กหน้าเย็กท่าซิกแซก เมียว่าเย็กท่าเป็กเป็กจึงมีแขกมาเย็กทุกวัน
เย้